วันที่ หก มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในและแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ ช่อคูณเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนเทศบาล สาม วัดไชนาวาส โดยมีคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้บริหารสถานศึกษา ครู ในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา โดยพร้อมเพรียงกัน ณ สนามโรงเรียนเทศบาล สาม วัดไชนาวาส